นะคะทุกคนเราก็จะมา คือว่าเรานะคะต้องพูดเสียงให้ดัง เรานะคะก็จะมา ทำคลิปอะไรสั้นๆ ใครอยากติดตามคลิปของพี่นะคะที่เป็นแบบ พี่เล่นเกมอะไรแบบนี้ก็พรุ่งนั้นนะคะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆก็คงได้อะเนาะ สำหรับใครที่ชอบแบบติดตามพี่แบบพี่เล่นเกมพี่ทำอะไรแบบนี้ก็ติดตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่ก็จะไปลงคลิปกันนะคะ ไปติดตามกันได้เลยต่อไป เราก็พาทัวร์แล้วอันนี้ก็จะเป็นรถนะคะรถเก๋งคันที่หนึ่งต่อไปก็คันที่สองนะคะ นี่ค่ะคันที่สอง ใครคิดถึงน้องมีเงินนะคะ ให้ดูสักหน่อย ตรงนี้ก็